เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Project Slayer นั่นเองวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นในโหมด พี วี พี นั่นเองมาดูซิว่าพลังมนตราสูตรที่ผมใช้เนี่ยมันจะสามารถชนะ พี วี พี ได้หรือเปล่านะครับด้วยการที่ผมเนี่ยจะ พี วี พี สามรอบและมาดูซิว่าผมจะชนะทั้งสามรอบหรือเปล่านะฮะ
Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว ฟาร์มเองก็เหนื่อย Robux ก็หมดสงสัยต้องใช้บริการร้าน Devil Noob Shop ร้านรับฟาร์ม map Roblox และยังมีบริการรับเติม Robux แท้ rate ห้าเติมโคตรเร็วด้วยโหโคตรดีถ้าอยากใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับโอเคถ้าแบบมีน้องๆคนไหนนะครับสงสัยว่าพี่ครับ
โห โคตรดี
พี วี พี แล้วเราจะได้อะไรการที่เรามาเล่นใน Hub Mode หรือว่า พี วี พี Mode นะครับสิ่งที่เราจะได้นั่นก็คือขั้นหรือว่า ranking ของฝั่งนั้นๆนะครับสมมุติว่าเราเล่นนักล่าศูนย์เราก็จะได้ ranking ของนักล่าศูนย์ถ้าเราชนะแต่ถ้าเราแพ้เราก็จะเสียนั่นเองนะครับของฝั่งอสูรก็เหมือนกันนะครับและนอกจากการที่เราได้ ranking แล้วเนี่ยเราจะได้มาเป็นเงินด้วยนะครับถ้าใครช่ำชองการ พี วี พี เนี่ยแนะนำเลยนะครับมาถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับผมวอร์มมือมาเรียบร้อยแล้วนะไปครับ let's go เราเจอคนนี้นะครับตระกูลคามาโดะมาเราเลยคุณผู้ชมครับตึงๆแน่นอนนะฮะดาบปราณมาแรงซะด้วยเดี๋ยวผมร้อยเขาเข้ามาก่อนละกันรู้สึกว่าคนนี้ผมเคยเจอนะฮะเขาใช้ปราณอัศนีหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็คือจำผิดนะครับฮึบผมบินไปก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบครับจำไว้ก็ skill นี้ นี่ไงครับ เฮ้ยสวนแน่นอนโอเคอันนี้ผมเปิดว่าวเลยนะจริงๆต้องต่อ combo ให้ได้นะฮะ โอเคพยายามบล็อกบล็อกไว้ก่อนบล็อกบล็อกไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่สุนัขนะ มัน <laughs> ไม่ใช่สุนัขเห่านะบล็อกบล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ ฮึบมาแล้วครับนี่ไง ใส่ combo คอมจ่อยไปครับเออสวย ปึ๊บโอ้โหไม่โดน skill นี้โอเคโดนสวนมาแล้วฮะปราณอัศนีกระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าโดนเซตหย่อเลยฮะคุณผู้ชมกระเด็นกระเด็นสวยสวยดีดีดีคือโหมดนี้เนี่ยสามารถโดบยาได้นะครับคุณผู้ชมครับดังนั้นใครมียาเยอะใช้ยาได้นะมันช่วยให้เราชนะได้เลยนะครับใช้ยาเนี่ยเอ้ยโหบล็อกโดนบล็อกได้ โอเคปึ๊บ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 สวนไปแล้วก็ต่อ combo ปึ๊บต่อ combo ไปฮะ ต่อแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว combo ก็หลุดโอเค skill นี้หลบไปได้ต้องทำใจนิดนึง skill นี้หลบไม่ได้พยายามพยายามกดตัว Q ไว้ฮึบโอ้ผมจะตายผมจะตายคุณผู้ชม สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วบอกเลยไม่สวยแล้วหลุดอยู่หลุดอยู่สวยสวยสวยงามสวยงามผมบินไปจัดเลยไหม ฮึบสวยโดนโดนฮึบเออ เออ เออตายไหม เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเราบินนะก็ก็อสูรเรามันบินได้ไม่ใช่เหรอ <laughs> โคตรเกรียนอุ้ยหลบได้เฮ้ยหลบได้หลบได้ยังไงต่อยังไงต่อ ยังไงต่ออ่าเรียบร้อยโดน อันนี้ไม่ได้บินนะจ๊ะโดนแล้วจ้ะอุ้ยโดนต่อสวยชิบหายแล้ว ฮึบเป็นไปได้ก็โอเคกด skill ไม่ทันกด skill ไม่ทัน กดตัว Q ไว้กดตัว Q ไว้ โอ้โหเรียบร้อยครับโดนเซตหย่อตายฮะมา ฮึบเอาแล้วมั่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 วโดน combo คอมจ้อยไปก่อนครับผม ฮึบเฮ้ยไม่โดน dash มาสวยนี่แหละจังหวะฟรีอีสปอร์ตเออสวยครับ สวยต่อ combo ไปเลย เออไปเลยฮะนอกโลกที่คุณต้องการก็บินต่อเลยครับ ไล่ต่อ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 ฮึบ นี่ไงอุ๊บยังไงยังไงก็ได้อยู่ดี หมุนไป หมุนไปเรียบร้อยฮะเดสมอลเล่เต๋เต๋ เป็นไงตึงปะล่ะคุณผู้ชมครับเขาจะมาแล้วครับ skill ไหนเปิด skill ไหนเปิดเขาพิมพ์อะไรมาไม่รู้อุ๊บหลบไปครับ ว้าว fly เขาบอกเราบินนะฮะก็บินได้ไม่ใช่เหรอครับผิดกฎที่ไหนอะ ผิดกฎที่ไหนครับก็โดนไปเลยครับก็ลอยไปด้วยเลยละกัน ไปเลยครับอยากบินนักใช่ไหมไปเลย <laughs> อนุญาตให้บินครับ อยากจะบินนักใช่ไหมล่ะชอบเลยยังไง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  อึ๊บบล็อกเออเรียบร้อยโดนต่อครับ นี่ไงไม่ต้องบินก็สู้ได้แต่โดนแล้วโดนหลังโดนหลอยโดนหลอยโอเคโอเคหลุดอยู่หลุดอยู่หลุดหลุดหลุด อุ้ยโดนต่อไม่น่าเลยฮะไม่น่าปลดบล็อกเลยไม่น่าปลดบล็อกเลยจังหวะนี้บล็อกไปต่อบล็อกไปต่อสวยโดนโดนบ้างโดนบ้างโดนบ้างนี่ไงคำรามใส่ยัดหน้าไป ไปอีกไปเที่ยวโลก <laughs> ไปเที่ยวด้านนอกเลยผมพยายามจะไล่เขาไปด้านนอกนะฮะแล้วก็ค่อย skill ไล่ทีหลังอย่างนี้ไงครับ นี่ไงเรียบร้อย จี จี ครับ โอ้โหรอบนี้ศัตรูของเราชนะมาสิบสามรอบอยู่นะฮะไม่ง่ายแน่นอนครับรอบนี้ตึงแน่นอนนะฮะมีได้มีเสียผมมีโอกาสที่จะแพ้นะครับน่าจะใช้ปราณวายุนะครับคือผมบอกเลยว่าปราณที่ พี วี พี ตึงๆเนี่ยคือปราณวายุนะถ้าเจอนี่คือโอกาสชนะด้วยแบบน้อยเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมบินก่อนเลยละกัน นี่ไงครับปราณวายุจริงๆด้วยคุณผู้ชม นี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบแค่นั้นแหละ เปิดก่อนได้เปรียบแล้วก็ไล่เขาไปนอกโลกได้ไหม ไล่ไม่ได้ไล่ไม่ได้ skill นี้บินเข้าไปเลยครับหุ้ยโดนอยู่ชิบหายแล้วซวยซวยจัดซวยจัด ซวยจัดแดดแดดแดดโหตึงตึงผมบอกเลยตึง โหปราณตัวตึง แล้วยังไงครับผม ผมมีอันนี้อยู่เฮ้ยชิบหายแล้วคุณผู้ชม skill ใช้ไปแล้วผมลืมผมลืมดู skill ว่าผมใช้ไปแล้วนะฮะ ฮึบอ่ะเรียบร้อยโดนปั่น โดนปั่นแล้วต่อ combo ไป ปุ๊บนี่ไง ฮึบยังไงยังไง โอ้หลุดสวย combo หลุดสวยสวยครับสวยผมจะบินแล้วไปจัดการเขาเลยนะ สวยครับเรียบร้อยฮะสำหรับรอบแรกนะครับดีเจเลือดแป๊บเติมเลือดได้นะครับเพราะว่าเราใช้ตระกูลคอมโบโดแล้วเราเล่นอสูรนะถ้าเป็นอย่างนี้เราสามารถเติมเลือดได้เด้อโหโดนแล้วครับเน้นๆเลย skill นี้ stun นานซะด้วยฮึบโอเคหลบได้ โอ้โหไม่ได้แล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนเล่นแล้วผมโดนแล้วฮะโอ้โหสี่หม้อสองห่อใส่ไข่แล้วครับ อุ้ยโอ้โหบล็อกได้ด้วยเหรอเกินไปหรือเปล่า ฮึบ ยังไงก็อย่างนั้นแหละอย่างนี้ก็ได้ครับ เฮ้ยหลบโอ้โห อืมโยกโยกหลบขนาดนี้กันเชียวโอเคตายให้ก็ได้ครับ ฮึบโอเคสวย สวยครับสวยครับ skill นี้ขึ้นไป combo นะฮะ ปึ๊บโอเคสวย โอเคโล่ไม่แตกโล่ไม่แตกก็คือจบอะครับจริงๆ โอเค ปั่นเลยละกัน เรียบร้อยครับโหเป็นไง combo ตึงๆจากกรงเล็บนะฮะโอ้โหเอาแน่เอาแน่เอาแน่เอาละ ฮึบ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  ผมลืมผมลืม skill โอ้โอ้ชิดใกล้ชิดโอ้ my god เอาแล้วครับโดนแล้วฮะ โดนบ้าง ว่าแต่ทำไมตัวเขานิ่งงั้นวะคุณผู้ชมโอเคหายละ ฮึบโอเค skill นี้หลบไม่ได้นะจ๊ะน้องรัก เฮ้ยโอ้โหผมลืมว่าผมใช้ไปแล้วอ่ะบางที skill ผมก็ขี้ลืมนะ บินเลยแล้วกันครับ สวย สวยครับโอเคปรับสติให้ไม่โลกก่อนนะฮะ อ่ะ <laughs> โอเคตายแล้วครับสวยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ชนะมาสองตารวดแล้วนะฮะตึงอยู่นะรอบสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ฮึบ สวยหลบได้ฮะ สวยครับสวยครับ ผมผิดพลาดทางเทคนิคผม skill ผิดเรียบร้อย skill นี้เราโดนนะฮะยังต้องหลบนะ skill นี้กันไม่ได้นะครับโดนนะบอกเลยเฮ้ยคนนี้ combo เก่งนะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบเออโอ้โหผม combo พลาดรัวๆเลย เฮ้ยโอ้ตระกูลโคโจป่ะคุณผู้ชมผมว่าเขาตระกูลโคโจนั่นแหละ combo คอมจ่อยไปหน่อยครับเออ เรียบร้อยครับรอบแรกเลือดเต็มแล้วครับโอ้โหโอ้ skill นี้โดนชัวร์ป้าหลบไม่ได้ แต่ผมเลือดเต็มอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ฮึบนี่แน่ skill นี้ ยังไงยังไง dash ใส่ปะล่ะ ฮึบ เฮ้ยโอ้โหโดน dash ใส่ชิบหายแล้วคุณผู้ชมโดนแน่นอนนะครับ โดนแน่นอนครับอุ้ยเฮ้ยท่าอะไรวะเนี่ย ผมไม่เคยเจอท่านี้วะเฮ้ยมันคือท่าอะไรวะคุณผู้ชม รู้สึกไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่อ่ะเรียบร้อยโดนครับ combo เดิมไป รอบนี้ไปท่องอวกาศหน่อยแล้วกันอุ้ยไม่โดนโอ้โหนึกว่าจะพาไปท่องอวกาศได้ยังก่อนใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหดาบนี่ว่ะ เฮ้ยหลบโอ้ my god โอ้ my god กายโอ้ my god อ่าเรียบร้อยไม่มี skill ละสิ โอ้โหโดนละ โดนเซตรัวๆโดนเซตมา สามสี่ รอบอ่ะเรียบร้อยโดน อือแตกผมก็ฮิวเลือดต่อครับน่าจะไม่ตายนะครับน่าจะได้อยู่ อ่ามันจะไม่มี damage นะถ้าแบบเพิ่งเกิดมานะครับยังไงปุ๊บ skill นี้ก็คือหลบหลบได้หลบ หลบเออสวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ นี่ไง combo เดิมไป โอ้โหหมอนี่อดเที่ยวอากาศตลอดเลย เอาเอา นานี่ โอ้โหโดนโดนผมจะตายไหมเนี่ย โดนแล้วครับหนึ่ง combo ฮึบ เฮ้ยไม่โดน ฮึบ อ่ะเรียบร้อยบล็อกบล็อกอันนี้คือไม่รอดแน่นอนครับ อือ อือเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ เป็นไงชนะสามรอบรบร้อยครั้งชนะสามรอบครับล้อเล่นครับสู้สามครั้งชนะสามครั้งนะครับมนต์อสูรอันนี้ที่ถูกลืมก็ไม่ธรรมดานะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากโคตรในจักรวาลเนี่ยฝากกันกด subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับขอไปกดต่อแล้วกันนะชนะรัวๆขนาดนี้ไม่เคยเป็นมาก่อนเหมือนกันครับไป